อืม <laughs> ใช่แล้วค่ะ มาค่ะทุกคน Weemon Bansuon พามาตำเครื่องค่ะตำเครื่อง ไว้ผัด แมงพลัดค่ะ นี่ผัดแมงพลัด ที่แกะทำสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนาะดึงหัวดึงหางมีแกะอยู่สองชนิดนะคะชนิดแบบสะอาดจริงๆแล้วก็ชนิดแบบว่าสูตร คนที่เขา เคยทำทานเนาะดึงหัวดึงท้ายนะจ๊ะอืม ก็เครื่องเคียงก็จะมีแค่กระเทียมค่ะแล้วก็หอมแดง พริกไทยที่จะเอาไปโขลกนะคะ เอาพริกไทยโขลกก่อนเนาะเพราะว่าพริกไทยค่อนข้างจะใช้เวลา จ้ะ โขลกสักหน่อย ให้เขาพอมี เผ็ด เผ็ดร้อนของพริกไทยเนาะ จะเน้นละเอียดละเอียดหน่อยค่ะ อ่าแล้วก็จะมาใส่กระเทียมหอมลงไปเลยจ้ะ คนใต้ก็จะเรียกว่า ไม่รู้ว่าคนใต้ทุกที่หรือเปล่าคะนะนะคะเพราะว่าแมงทับนี่ส่วนมากก็คืออาหารใต้เนาะแมลงที่คนใต้ชอบ ก็คือผัดผัดที่ <laughs> หรือผัดกะทินะคะ ผัดกะทิทรงเครื่อง โอเคค่ะทุกคนมาค่ะ มาเริ่มผัดกะทิเลยนะคะกะทิ อ่าอะไรนะแมงพับผัดทิเนาะ เปิดไฟเลยนะคะอันนี้เกลือใส่ไปนิดนึงจ้ะเนี่ย ก็ ช้อนชาเนาะช้อนชาเล็กๆนี่จ้ะ เสร็จแล้วก็ เปิดไฟเลยจ้ะ โอเค เติมกะทิลงไปจ้ะ ธรรมดากะทิสดก็ดีจ้ะแต่ว่าไม่มี ไม่ได้ไปซื้อ น่าจะพอเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วต้องคั่วนานจ้ะพอไหม แค่นี้ก็พอ แค่ <laughs> นี้ก็พอเกือบหมด กล่องเล็กจ้ะ ก็ให้เขาเดือดสักหน่อยก่อนนะคะ อืมหอมกะทิ โอเคค่ะเพื่อน กะทิก็เดือดแล้วเนาะ แล้วก็จะมาใส่ กระเทียมหัวหอมพริกไทยที่โขลกเอาไว้นะคะนี่ค่ะ หยาบๆหน่อยเนาะตามหยาบๆหน่อย เอาลงไป เอาลงไปผัดก่อนจ้ะ ผัดให้เขาหอมก่อน แต่พี่มนไม่ชอบใส่น้ำตาลนะคะบ่อยๆข้าวก็คือจะไม่ใส่น้ำตาลแต่อันนี้ทำแบบกินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ได้จ้ะ อยากกินมานานแล้วเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเคยไปจับค่ะแต่ก็ยังทำกินไม่ค่อยเป็นเนาะเอามาคั่ว <laughs> คั่วแล้วว่าทำไมมันขี้มันเยอะจัง แกะกิน แกะจนแทบจะไม่เหลือเนื้อแกะขี้ออก ผัดให้หอมสักหน่อยก่อนจ้ะ อืมหอม ได้กินสมใจละ แมงพลับ ผัดกะทิแมงพลับ โอเคเพื่อนๆเราก็มาใส่แมงพลับลงไปเลยเลยนะคะไปผัด ผัดกะทิผัดไปเรื่อยๆจ้ะ อุ้ยดู ไข่ นี่จ้ะอยู่ไหนกล้อง ไข่ไข่ กินช่วงนี้กำลังมันจ้ะนี่ เพียบเลย แมงพลับ วิมลก็เป็นคนชอบกินแมลงนะคะ เมื่อตอนเด็กๆเคยกินแมลงแมลงคามเนาะ บางคนเขาเรียกเอ่อ ด้วงกวาง แต่ก็ลืมอ่ะกินตั้งแต่เด็กๆลืมว่าทำยังไง <laughs> แถวนี้ก็เจอค่ะเห็นอยู่แต่ว่าส่วนมาก ก็ไปเจอตรงที่ว่าเขาเอายา เอายามาฉีดเนาะ ไม่ให้กัดต้น ต้นพงต้นมะพร้าวมาค่ะก็มาคั่วเลยทีนี้ ใส่รสดีไปหน่อยนึงนะคะเพื่อเพิ่มความ นัว แซ่บพอแล้ว เออ จ้ะ เดี๋ยวมาคอยดูตอนแห้งเนาะจ้ะจะผัดให้แห้งก่อน เพื่อนเริ่มแห้งแล้วจ้ะ นี่ อืมหอม นี่ กินสมใจแล้ว ขอชิมหน่อยนะคะ เอาตรงไหนดี เดี๋ยวคั่วต่ออีกนิดหน่อยจ้ะ โอเคแล้วครับเพื่อน ปิดไฟเลยเนาะ จะมาเทใส่จานเลยจ้ะ ค่ะ แมงพับ แมงพลัดไม่ใช่แมงพับแมงพลัดกะทิเสร็จแล้วจ้ะ แมลง คนชอบกินแมลง เดี๋ยวนะคะ เรื่องลงไปด้วย จ้ะ อร่อยค่ะออกมันๆเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ มาค่ะ ดูซิตัวนี้จะมีไข่ไหม อืม มีไหม ไข่อยู่ไหนอะไป ไม่ได้ใส่แว่นตา <laughs> อืม อืมอร่อย อร่อยอ่ะ ตัวมีไข่อยู่ไหนอ่ะ มันหอมเผ็ดร้อนพริกไทยจ้ะ ได้ค่ะ คนกินแมลง อืม ไข่จ้ะ อืม ขอบคุณพระเจ้า แต่กากบางครั้งเราต้องทิ้งนะเพราะว่ามันแข็งจ้ะ อืม อีกตัวค่ะเดี๋ยวจะไปตลาดครับ